สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้าทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางฮานอยมัดรวม4นอย หุ้นดาวโจนส์หุ้น3รัฐเนาะจากของคืนวันที่ 26 เดือน 10 2564 มาแบ่งปันให้รับชมอีกเช่นเคยเนาะจ้าแต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าแนวทางกะมีเขามีรุดป้าปนกันไปเนาะ เฮาก็มีแนวทางมาแบ่งปันเนาะจ้าแต่ก่อนอื่นที่จะรับชมแนวทางกับมาเบิงผลกันก่อนเนาะจ้าผลของวันที่25เนาะ แอดขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่ไม่การรับชม ให้กำลังใจแอดมินเนาะจ้าขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า เฮาก็มาเบิงผลเนาะจ้าฮานอยมัดรวม4นอยเนาะนอยเฉพาะกิจ6 860 กับ 27 860 60 นี่ก็บ่มีก็หลุดไปเนาะจ้าส่วน 27 27 เข้าเด่น 2 วิ่งรูดเนาะเด่น 2 วิ่งรูด ส่วน ตัวเจาะเฮาบ่มีเนาะจ้าก็หลุดไปเนาะส่วนในตารางวันมาเนาะจ้ามา 7 มา 2 มา 2 มา 7 เนาะ มา 2 7 เนาะจ้าส่วน น้อยพิเศษเนาะจ้าน้อยพิเศษ703 กับ 65 703 03 นี่ก็บ่มีเนาะก็หลุดไป 7 กับ 3 ก็มาในตารางวันเนาะจ้ะ65 65 เข้าเด่น 5 วิ่งรูดมาตัวเจาะได้ตัวกลับ 56 เนาะจ้ะ ได้ 56 เนาะ154 น้อยปกติเนาะ154 เข้าเด่น 5 วิ่งรูด มาตัวเจาะตัวเน้น 54 ตรงๆเนาะจ้ะส่วน 88 88 นี่ก็บ่มีเนาะก็หลุดไปเนาะจ้ะ234 น้อย VIP เนาะ234 234กับบ่มีก็หลุดไปเนาะจ้า54มาอีกรอบเนาะจ้ะ54เข้า2เด้งเนาะได้ตรงๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสรุปฮานอยมารวมเนาะจ้ะเข้าเด่นหาเนาะเด่นหา2วิ่งรูดเนาะจ้ะมาตัวเจาะเนาะจ้ะตัวเจาะได้56เนาะกับ54 2เด้งเนาะจ้ะส่วน27เนาะจ้ะ27มาในตารางวันเนาะเพราะว่าในตัวเจาะเฮาบ่มีเนาะจ้า ก็ยินดีนำเนาะจ้าเฮาก็มาเบิ่งผลดาวโจนส์ต่อเนาะผลดาวโจนส์ ดาวโจนส์ VIP 778 กับ 81 778 นี่รุดเนาะส่วน 81 81 มาตัวเจาะได้ 18 ตัวกลับ เข้าเด่น 1 วิ่งรูด ดาวปกติ 115 113 115 15กะมาตัวเจาะตรงๆเนาะจ้าส่วน 13 13 เขาเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูด 13บ่มีเนาะหลุดไปเนาะจ้าสรุปดาวโจนส์ VIP เนาะจ้าเข้าเด่น 1 วิ่งรูดเนาะจ้าถ้ารูด1เนาะจ้ามาตั้งแต่รอบ VIP 81 เนาะรอบปกติก็มา15 13เนาะจ้ายินดีนำเนาะจ้าส่วนในตารางวันมา หาเนาะมา5 เอากลับมาเบิ่งผลหุ้น3รัฐกันต่อเนาะจ้ะ แนวทางมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอังกฤษเนาะอังกฤษ282กับ282กับ27 282นี่รุดเนาะส่วน27 27เข้าตัวเจาะ ตัวเน้นได้72ตัวกลับเข้าเด่นวิ่งรูด7เนาะจ้ะเยอรมันเยอรมัน923กับ25 923ส่วน23เข้าเด่นวิ่งรูดเนาะมาตัวเจาะตัวเน้นเนาะจ้ะได้23ตรงๆเนาะส่วน25 25เข้าเด่นวิ่งรูดอีกเนาะ25นี่รูดไปเนาะจ้ะถ้ามีได้บนล่างเนาะจ้ะถ้ารูด2เนาะรูด2มา23 2หาบนล่างเนาะจ้ะ รัสเซียรัสเซีย093กับ53ตัวเด่นวิ่งรูดเฮาบ่มาเนาะจ้ะนี่ก็รูดไปเนาะจ้าสรุปหุ้น3รัฐเนาะเข้าอังกฤษเนาะเด่น7วิ่งรูดเข้าตัวเจาะ72เนาะจ้ะเยอรมันเยอรมันได้2วิ่งรูดเนาะเข้า23ตัวเจาะตัวเน้นเนาะจ้ารัสเซียรัสเซียหลุดเนาะ ยินดีนำเนาะจ้าที่นำแนวทางหุ้น3รัฐเนาะจ้าไปเป็นแนวทางกับยินดีนำเนาะจ้าเอากลับมาเบิงแนวทางของวันที่26ต่อเนาะจ้า แนวทางวันที่26ฮานอยฮานอยมัดรวม4นอย ให้เด่นที่1 4วิ่งรูด ส่วนเลขกำลังวันให้7 2 8 5ตัวเจาะก็จะมี10 11 14 16 40 43 44 48ส่วนดาวโจนส์ดาวโจนส์ให้เด่นที่49วิ่งรูด เลขกำลังวันให้7ให้5ให้3ให้8ตัวเจาะก็จะมี41 42 44 49 91 93 95 97ส่วนตัวเน้น 11 14 44 กับ40เนาะส่วนดาวโจนส์ 42 95 91 49มักชอบ2แนวทางนี้ก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้าฮานอยมารวม4น้อยหุ้นดาวโจนส์ VIP ปกติเนาะของคืนวันที่26เนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้กะทำมีตัวมักตัวชอบอยู่แล้วก็นำในตารางวันหรือตัวเด่นไปจับใส่ได้เลยเนาะจ้าส่วนในตารางวันจับคู่ได้จับ2ตัว3ตัวได้เนาะนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้าวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้าจดไว้แคปไว้จ้า 3รัฐกันต่อนะจ๊ะแนวทางหุ้น3รัฐวันที่ 26นะจ๊ะอังกฤษแอดให้เด่นที่ 96 วิ่งรูด ส่วนตัวเจาะก็จะมี 90 92 96 97 ส่วน 6 ก็จะมี 60 62 64 67เยอรมันให้เด่นที่ 7 กับ 3 วิ่งรูด ส่วนตัวเจาะก็จะมี 71 73 75 76 3 ก็จะมี 34 33 35 39รัสเซียให้เด่นที่ 89 วิ่งรูด ตัวเจาะมี 8 80 86 87 89 90 92 96 94 ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะ ตัวเน้นอังกฤษ 96 92 60 64 เยอรมัน 73 76 34 33 รัสเซีย 80 87 92 94ถ้ามักถ้าชอบแนวทางหุ้น3รัฐก็จดไว้แคปไว้ได้เลยเนาะจ้ามักแนวทางรอบในก็นะหยิบจับไปใส่ได้เลยเนาะจ้าเนาะรอบอังกฤษเยอรมันรัสเซียเนาะจ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้ก็ถ้ามีตัวมักตัวชอบในใจอยู่แล้วก็นำตัวเด่นที่แอดให้ไปจับใส่ได้เนาะนำไปรูดไปวิ่งเนาะจ้าก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปแอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมนะจ้าสุดท้ายขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะลำๆรวยๆเนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ